สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส The Clinic ให้คุณสวยเลือกได้ โทร 0800009800 Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรป ครอบคลุมมากกว่า 1,000 สถานีทั่วโลก Debut X Infinite Multiplicity worldwideweb.debutx.com สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
Ang Boracay ay tahimik.
Ay ang pinakamagandang isla sa buong mundo.
ที่ถนนคนเดินถนนช้อปปิ้งนะครับก็จะมีแบรนด์เนมดังๆนะครับสัญชาติของสเปน อย่างร้านเนี่ยนะครับนะก็จะขายรองเท้าครับเป็นเครื่องหนังชั้นดีครับแล้วก็ประเทศสเปนเนี่ยนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของเครื่องหนังครับไม่ว่าจะเป็นหนังวัวหนังแกะครับ โดยเฉพาะ made in สเปนเนี่ยใส่แล้วสบายเท้ามาก นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีร้านที่ขายเจวเวลรี่ขายเครื่องประดับ ก็ยังมีรองเท้านะครับนี่ยังมีรองเท้าร้านรองเท้าอีก แล้วก็มีเสื้อผ้าของคุณแม่ นะครับเป็นชุดมามกำลังตั้งท้องครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าของคนวัยทำงานครับนะคาร์เทอร์เฟล เป็นแบรนด์เนมสัญชาติของสเปนแท้ครับ เดี๋ยวตามมาอีกครับ ก็ยังมีร้านค้าอีกมากมาย อย่างที่เป้บอกนะครับว่าสเปนนี่ดังมากของเรื่องเครื่องหนังเสร็จแล้วครับมาที่ถนนช้อปปิ้งนี่ใครถ้าเกิดต้องการซื้อหาเครื่องหนังโดยเฉพาะรองเท้าเข็มขัดเสื้อแจ็คเก็ตมาถูกที่แล้วครับ นี่ก็ยังมี ร้านขายชุดชั้นในครับ ไม่ว่าจะของผู้หญิงหรือของผู้ชายครับยามาเม แล้วก็ที่ถนนคนเดินครับก็จะมีนักดนตรี เนี่ยก็จะมาสีไวโอลินครับก็เรียกว่าสร้างสีสันสร้างบรรยากาศให้ดีสำหรับถนนคนเดินเส้นนี้ด้วยครับ
Ay ang pinakamagandang isla sa buong mundo.
ที่นี่นะครับมีผู้คนมากมายพลุกพล่านเลยครับต่างออกมาเดินเล่นมาซื้อของกันเป็นศูนย์รวมของชาวเมืองเซบียาและก็นักท่องเที่ยวครับรับรองว่าคุณผู้ชมครับมาถนนคนเดินเนี่ยนะครับมีสินค้าให้เลือกมากมายตั้งแต่ของแบรนด์เนมจนกระทั่งถึงของที่ระลึก souvenir เป็นศูนย์กลางของชาวเมืองจริงๆครับรับรองไม่ผิดหวังครับถนนคนเดินครับที่เมืองเซบียา
Ay ang pinakamagandang isla sa buong mundo. Ay ang pinakamagandang isla sa buong mundo. Sali kayo sa amin dito.
ขอขอบคุณการเดินทางโดยสายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
Heading for the sun. Heading for the sun.